คนเป็นไตเสื่อมเนี่ยจะสามารถทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้หรือเปล่า คำตอบก็คือสามารถจะทานได้นะคะ แต่ทีนี้คำว่าทานได้เนี่ยทานได้มากทานได้น้อย ก็ต้องขึ้นอยู่กับร่างกายเนาะ เพราะแม้ว่าเราจะไม่ใช่คนที่ไตเสื่อม การที่เราเริ่มต้นทานน้ำทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องเริ่มแต่น้อยๆ เพราะเนื่องจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเขาเป็น เอ่อ เหมือนกับยาธรรมชาติอะค่ะ คำว่ายาธรรมชาติในที่นี้ก็คือเขาเป็นน้ำมันก็จริงนะ แต่ว่าเขาเป็นน้ำมันที่สกัดออกมาจนกระทั่งบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งน้ำมันมะพร้าวเนี่ยโดยธรรมชาติเดิมของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเขาเป็นน้ำมันที่ เป็นกรดไขมันสายปานกลาง คำว่าสายปานกลางในที่นี้ก็คือว่าร่างกายเนี่ยดูดซึมเอาไปใช้ได้เร็วนะคะ พอใช้ได้เร็วจะรู้สึกเร็วค่ะ พอรู้สึกเร็วจะไปได้รับพลังงานที่ตับได้เลย แต่ทีเนี้ยคนที่สุขภาพดีเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าเออได้รับพลังงานเลย แต่คนที่สุขภาพไม่ค่อยดีเนี่ยคำว่าไม่ค่อยดีอย่างเช่นกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องระบบหลอดเลือดท่อเลือดอย่างนี้เนาะ หรือคนที่มีปัญหาระบบลำไส้อย่างเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อได้รับยาธรรมชาติ ซึ่งน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเขาเป็นยาธรรมชาติที่คล้ายๆกับน้ำนมแม่ค่ะ เขาจะมีกรดลอริกเนาะที่เป็นคล้ายๆน้ำนมแม่ และคุณสมบัติของเขาเนี่ยเขาเป็นไขมันก็จริง แต่ว่าเขาเป็นไขมันตัวที่ไป ล้างและทำความสะอาดตัวไขมันอีกทีนึง เวลาที่เนะพูดแบบนี้นะคะ ต้องพิสูจน์ดูนะว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ย เวลาเราเอาไปอม เอาไปกลั้วปาก อย่าไปกลั้วนานนะคะ กลั้วปากนานเนี่ย ปากจะแห้งได้เลยทุกคน ปากจะฝืดเลยค่ะ เพราะว่าเขาไปล้างตัวไขมัน เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นโรคอยู่ โรคเกี่ยวกับระบบท่อเลือดเนาะ โดยเฉพาะโรคไตเนี่ย คือโรคที่เสื่อมมาจากหลอดเลือดเสื่อมนะคะ หลอดเลือดเสื่อมสภาพ เสื่อมจนกระทั่งไตเนี่ย มีปัญหาในการกรองเนาะ เพราะเลือดมันถ่ายเทของเสียออกมาไม่ได้อะค่ะทุกคน เวลาที่ไตเสื่อมนะคะ ก็คือ ตรงหน่วยกรองไตเนาะ ที่เขาบอกว่ามันเหมือนรังนกกระจาบ มันเป็นหลอดเลือดฝอยที่เล็กกว่าเส้นผมอะค่ะ หลอดเลือดฝอยพวกนั้นน่ะ เอาสารอาหารเข้าไปก็ไม่ได้ดี ถ่ายเทของเสียออกมาก็ไม่ได้ดีเนาะ ก็คือจัดอยู่ในเลือดเสื่อมสภาพ นะคะ ไตเสื่อมเนี่ย เพราะฉะนั้นพอเลือดเสื่อมสภาพปุ๊บ เวลากินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเข้าไป ซึ่งน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีคุณสมบัติคล้ายกับยาธรรมชาติ เป็นยาปฏิชีวนะอ่อนๆด้วยนะ มีโมเลกุลขนาดเล็กมาก เล็กกว่าเส้นผมเหมือนกัน เป็นอิเล็กโทรไลต์เนาะ สารอิเล็กโทรไลต์ที่เขาเซาะแซะชอนชัยเข้าไปใน หลอดเลือดฝอยได้หมดเลยค่ะ ทีเนี้ยสำหรับคนที่เป็นหลอดเลือดเสื่อมสภาพเนาะ หลอดเลือดขรุขระ ซึ่งการขรุขระเนี่ยมันขรุขระตั้งแต่ เมนใหญ่แล้วก็ เมนเล็ก หมายถึงว่าถนนหลวง ถนนตอกซอกซอย คำว่าถนนหลวงก็คือหลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำเส้นใหญ่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นตอกซอกซอยก็คือเลือดฝอย และโดยเฉพาะ ไอตัวเนฟรอนเนาะ ตัวหลอดเลือดไอรังนกกระจาบเนี่ยมันเล็กกว่าเส้นผม การใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมันก็ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นโมเลกุลที่เล็กกว่าเซลล์นะ เขาก็ชอนใช้เข้าไปได้ แต่ทีนี้เวลาจะใช้เนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าสภาพความเสื่อมของเรามันระดับไหนเนาะ แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับไปทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆ ค่อยๆทีละนิด แล้วค่อยๆไปเพิ่มนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะมี side effect เกิดขึ้นทุกคน แต่ให้เรารู้เนาะ ให้เรารู้ว่าอ่ะ นี่แหละ เขา เขาเป็นอย่างนี้แหละ แต่จริงๆ side effect ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับร่างกายหรอก มันแค่เราทรมานนะ แต่มันไม่ได้มีผลกระทบ เสียหายอะไร แต่เพียงแต่บางคนเนี่ย ดันสภาพเสื่อมไปทั้งระบบอะค่ะ คือพอสภาพเสื่อมไปทั้งระบบ และส่วนใหญ่ คนที่ปล่อยให้มีการเสื่อมเนี่ย จะไม่ได้มีระบบในการรักษาสมดุลของตัวเองไว้เนาะ เวลาเกิดอะไรขึ้นอะรวนได้ง่าย เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันการรวนของร่างกายแล้วแบบไม่มีตัวช่วยเหลือ ค่อยๆไต่ระดับนะคะ กินทีละเล็ก กินทีละน้อย แล้วไปแก้ตรงจุดก็คือหยุดการกินพิษค่ะ หยุดการกินพิษ หยุดกินอาหารหวานมันเค็มจัด หยุดสารเคมี หยุดยาเคมีเนาะ แล้วค่อยๆทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น วันละหนึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ ทีละนิดทีละหน่อยก่อน แต่จริงๆแล้วเขาสามารถจะทานได้ถึงเป็นช้อนโต๊ะ ห้าถึงเจ็ด ช้อนโต๊ะ ใช้สรรพคุณเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยครอบจักรวาลนะ ถ้าคนเข้าใจเขานะคะสำหรับคนที่เป็นโรคอยู่ โรคเกี่ยวกับระบบท่อเลือดเนาะ โรคเกี่ยวกับระบบลำไส้เนี่ย เวลาที่ทานยาธรรมชาติที่เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ลงไป คนที่มีปัญหาหลอดเลือด จะเป็นหลอดเลือดตีบ หลอดเลือดอักเสบ มีปัญหาความดันโลหิต มี มีปัญหาเกี่ยวกับไขมันอะไรพวกนี้ ก็จะมีความรู้สึกที่ เอ่อ side effect อะนะ บางคนจะปวดหัวมากขึ้น รู้สึกร้อนตื่นมาแล้วมึน รู้สึก ปวดอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนที่มีภาวะเกี่ยวกับเรื่องของระบบในลำไส้ในกระเพาะไม่ค่อยดี เวลาก็จะปวดท้อง เวลากินแรกๆเนาะ แล้วบางคนก็จะมีอาการถ่ายออกมาเหม็นมากอะไรพวกนี้นะคะ เพราะเขาจะเป็นตัวล้าง เพราะฉะนั้นการจะใช้เนี่ย มันจะมากหรือจะน้อยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความบกพร่องของร่างกายแต่ละคน ประเด็นคืออย่างนี้ทุกคน สิ่งที่เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เกลือดำนะ เบต้ากลูแคน ฮอทอน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน สารสกัดที่แนะนำว่ามันคือตัวช่วยของร่างกายของเราเนี่ย เราจะกินได้มากได้น้อยเนี่ย เราต้องประเมินร่างกายตัวเองก่อน กรณีของคนที่เป็นไตเสื่อม ระยะไหนก็ไม่รู้เนาะ ถ้ายิ่งระยะเยอะๆนะคะ เราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้ทุกกรณี แต่มันจะได้มากได้น้อย ต้องขึ้นอยู่กับสภาพร่างกาย แรกๆแนะนำให้เอาแบบเพียวๆเนาะ ตื่นเช้ามาเนี่ยแค่หนึ่งช้อนชาก่อนก็พอค่ะ ชิมลองก่อน ชิมลองว่า เอ๊ะ กินแล้วมันรู้สึกเป็นยังไง หรือกินแบบผสมกับอย่างอื่นเข้าไปก็ได้ค่ะ ชงกับน้ำอุ่นๆ ใส่มะนาวดื่มก็ได้หนึ่งช้อนชา ช้อนชานะ ไม่ใช่ช้อนโต๊ะ แต่ข้อเท็จจริงของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย สามารถทานได้มาก ห้าถึงเจ็ด ช้อนโต๊ะ เขาเอานำไปใช้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคทางสมองอะค่ะ ซึ่งใครที่ทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้บ่อยๆ มันคือการเติมสารอาหารที่ดีให้กับแบคทีเรียตัวที่ดีเนาะ แล้วเขาเป็นตัวที่ไปล้างลำไส้ล้างตะครันนะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเอาไปใช้ได้ทุกมิติเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกลั้ว เขาเรียกว่าทำ oil pulling เนาะ กลั้วเพื่อจะเอาแบคทีเรียไอ้สเตปโตคอคคัส ไอ้ขี้ฟันเหม็นๆเน่าๆเนี่ย ให้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย เพราะว่าเขาเป็น เล็กหน่วยเขาเป็นเล็กแบบเป็นอิเล็กโทรไลต์เนาะ เขาก็จะโมเลกุลเล็ก เขาจะเข้าไปชอนไชเข้าไปแบบ ได้ทุกๆเซลล์ ในคนที่เป็น เอช ไอ วี นะ เขาก็มีการ วิจัยพิสูจน์นะ การวิจัยตัวนี้มันไม่เป็นที่ยอมรับเนาะ เพราะว่ายอมรับแล้วเดี๋ยวยาอาจจะขายไม่ได้นะ <laughs> ก็เป็นการวิจัยโดยคน ให้คนเนี่ยกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น แล้วน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย เขาเป็นตัวไปล้างไขมันที่มันไขมันที่มันแข็งๆอะเนาะ มันก็ไปเปิด ตัวที่ไปหุ้มเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ก็ทำให้คนที่ใช้ยาเนี่ย ยาก็จะเข้าถึงในตัวไวรัสได้ง่าย อันนี้เขาก็เป็นเทคนิคที่เขาใช้กัน หรือคนที่เป็นสะเก็ดเงิน อ่ะเดี๋ยวมาต่อก่อน คนที่เป็นไตเสื่อมนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้ แต่ว่าค่อยๆชิมลอง ค่อยๆใช้ทีเนี้ย อยากให้คนที่เป็นไตเสื่อมเนี่ยได้เข้าใจอย่างนี้นะคะว่า ได้ไปแก้ที่ตรงจุดก่อนนะ ตรงจุดก็คือว่า หยุดพิษก่อนนะคะหยุดพิษ พิษสำหรับไตเนี่ยคืออะไรทุกคน สารเคมีค่ะถ้าวันนี้ยังกินยาอะไรอยู่นะทุกยาเลยนะถ้าเป็นไตแล้วนะคะถ้ายังกินยาอยู่เนาะยาเนี่ยคือตัวที่เป็นภาระกับไตที่จะต้องเอาเอาออก ของเทียม ของที่ไม่ใช่เป็นเดิมๆจากธรรมชาติอันนี้เป็นภาระกับไตถ้าวันนี้เราสามารถหยุด ภาระของไตได้นะคะ แล้วก็กินอะไรล่ะก็กินอาหารที่เป็นอาหารธรรมชาตินะคะเน้นความเป็นธรรมชาติถ้าเป็นไตระยะสี่ระยะห้าเราก็ต้องกินให้แต่น้อยๆก่อน กินอาหารเบาๆจืดไม่เติมไม่หวานไม่มันไม่เค็มเนาะกินจืดๆกินเดิมๆก่อน แล้วใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นควบคู่กันไปได้หัวใจสำคัญคือการหยุดพิษค่ะ หยุดพิษแล้วก็ ถ่ายเทของเสียออกไปให้ได้ดีเนาะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเขาอยู่ในบริบทของการ ช่วยขจัดพิษช่วยถ่ายเทของเสียเป็นสารอาหารให้กับแบคทีเรียตัวที่ดีของเรานะคะส่วนไตเนี่ยจริงๆแล้วสามารถจะฟื้นฟูได้ด้วยการใช้สารสกัดซึ่งมีหลายเคสมากเลย ที่เป็นโรคไตแล้วไตเสื่อม เสื่อมไประยะ ค่ากรองอยู่ที่เจ็ดสิบแล้วก็ขึ้นมาเก้าสิบทุกอย่างสามารถแก้ไขได้แต่หัวใจสำคัญคือให้เรารู้หลักการให้จริงนะคะ ถ้าวันนี้เรารู้หลักการหยุดพิษเป็นนะทุกคน มันง่ายมากไม่มีโรคไหนแก้ไขไม่ได้สักโรคเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม อยู่ในกลุ่มปิดของเนะได้ทักเข้ามาที่ข้อความหรือสนใจผลิตภัณฑ์ก็ทักเข้ามาที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะคะสรุปโรคไตทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้แต่ทานแต่ ให้เหมาะสมกับร่างกายของเราและรวมถึงโรคอื่นๆใคร ทานได้ทุกวันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วโอเคนะคะทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ